พายุฤดูร้อนค่ะที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นเมื่อคืนที่ผ่านมาเฮ็ดให้มีบ้านเรือนเสียหายหนักกว่า100หลังคาเรือนจังหวัดขอนแก่นได้เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้นำถุงยังชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นไปมอบให้กับนางทองยิ้มบรรหาลีอายุ68ปีบ้านเลขที่119หมู่1บ้านโตนตำบลบ้านโตนอำเภอพระยืนค่ะหลังถูกพายุฤดูร้อนพัดบ้านจนเฮ็ดให้หลังคาถูกพัดหายไปเกือบเบิดหลังขณะนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านโตนค่ะได้เข้าไปให้การซอยเหลือแล้วคือกันกับบ้านของนายประมินผาพันธ์อายุ62ปีอยู่ที่หมู่8ตำบลบ้านโตนกระถึกพายุพัดหลังคาหลุดออกเกือบเบิดหลังคือกันเฮ็ดให้บ่สามารถที่สิพักอาศัยได้นอกจากนี้ค่ะพายุฤดูร้อนก็ยังได้พัดคอกงัวที่อยู่ข้างบ้านได้รับความเสียหายคือกันโดยนายประมินเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งเพิ่นกับภรรยาและกับหลานอายุ2ขวบค่ะกำลังนั่งกินข้าวแลงกันอยู่ตอนนั้นก็มีฝนตกลงมาเพียงเล็กน้อยต่อจากนั้นก็มีลมพัดแห้งก้อนสิพัดหลังคาปลิวออกเกือบเบิดหลังก็เลยได้ไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันไปฟังเสียงผู้ประสบวาตภัยชาวบ้านโตนค่ะ
มันมีฝนเล็กน้อยแล้วก็ลมกระโชกแรง
อืม แล้วตอนที่พัดบ้านเรานี่เรา ตกใจไหม
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่า ลูกและเมียแล้วก็ หลานอีกคนหนึ่งเล็กๆตรงนี้มันจะไป ดันขึ้นข้างบนเลย
อืม
แต่ว่า เราก็อยู่ไม่ได้ก็ ไปอาศัยบ้านหลังนู้น
อืม เคยเจอมาไหมครับเหตุการณ์พายุ
เจอบ่อย
แต่ครั้งนี้แรงสุด
ครับแรง
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าครับในส่วนของความเสียหายและก็ความช่วยเหลือนี่นะครับได้ให้กำลังอส.เข้ามาซอยเบิ่งแยงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนภายในมื้อนี้ล่ะครับเพราะว่าเนื่องจากสิได้มีหม่องหลบได้หม่องเซาแน่ว่าซั่นว่าหากเจ้าหน้าที่บ่พอครับก็สิได้มีการประสานไปยังหน่วยทหารเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับซึ่งพะยืนมี4ตำบลได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนครับมีบ้านเรือนเสียหาย30หลังคาเรือนเมื่อวานนี้กับภาพรวมของจังหวัดแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
แต่ ผมก็ให้นโยบายไว้ว่า คนอาการหนักเนี่ยควรจะได้รับการช่วยเหลือก่อน อย่างแผ่นสองแผ่นแผลถลอกเฉยๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยกันเองได้นะฮะ อาศัย บ้านใกล้เรือนเคียงกันช่วยกันโดยทางท้องถิ่นเนี่ยก่อนในเบื้องต้นก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง บ่ายนี้วันนี้เราเอาคนลงมาแล้วนะจากกองร้อยอส.ถ้าคนไม่พอเดี๋ยวก็ขอหน่วยงานอื่นเช่นทหารนี่ก็อยู่ในแผนอยู่ที่จะรับมือฉะนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งจังหวัดนะฮะไม่ใช่เฉพาะจุดนี้จุดนี้เราดูแล้วเสียหายของพระยืนเนี่ย 4 ตำบลนะฮะก็ประมาณ 30 หลังก็กระจายกันไปนะฮะแล้วก็ผมก็ให้นโยบายว่า ในเบื้องต้นเนี่ยท้องถิ่นต้องเป็นหลักก่อนนะฮะพอท้องถิ่น ไม่มีเงินหรือมีแต่ช่วยเป็นหมดแล้วก็ให้รีบขอขึ้นไปจังหวัดจะพิจารณาดำเนินการโดยเร่งด่วนที่สุด วันนี้เราก็จะ
ค่ะจังหวัดขอนแก่นก็มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัยทั้งเบิด13ขออภัยค่ะ14อำเภอ32ตำบล66หมู่บ้านแบ่งเป็นเสียหายเบิดทั้งหลัง58หลังค่ะเสียหายบางส่วน800หลังได้สั่งการให้ทุกอำเภอประสานไปยังอปท.ในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะผู้ที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายหนักโดยสนับสนุนกำลังพลจากกองร้อยอส.จังหวัดขอนแก่นในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังพร้อมกับไปเบิ่งเรื่องของการประกอบเลี้ยงอาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคในระหว่างการซ่อมแซมบ้านเรือนจนกว่าสิแล้วเสร็จค่ะ
ครับ